ありがとう ถูกมากเลย จะเอาไปกับน้ำพริกนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปซื้อกับข้าวนะคะ ที่เกียวโมซูเปอร์ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ มะระนะคะ มะระถูกมากเลยอะ ร้อยเดียว จะเหี่ยวแล้ว สตรอเบอรี่นะคะ อ๋อ นี่ไง
熱熱い。
อันนี้นะคะ มะเขือเทศ
一緒に。
うん。大根ちょうだい。
はい、大根。
うん。ありがとう。
うーんって言って、言っちゃってごめんね。
大丈夫です。อ๋อ อันนี้ก็ไม่แพงนะคะ เป็นมาระญี่ปุ่น เดี๋ยวจะเอาไปผัด ลูกละร้อยนะคะ โอ้ เคจิเขาอยากจะทานเห็ดนะคะ
酢飯、うん、酢飯だし。
อันนี้เห็ดเข็มทองนะคะ เก้าสิบหกเยน
だって。
ปูอัดนะคะ อ๋อ อันนี้คือนัตโตะนะคะ ถั่วเน่า ที่นี่ถูกมากนะคะ หกสิบสามเยน
これさ、ママ？
เอ๊ะ นัตโตะเดี๋ยว มีโยเกิร์ตนะคะ อ๋อ เขาเรียกอะไรอันนี้ครีมนะคะ เดี๋ยวอันนี้แม่เคจิจะเอาลองไปทำเค้กนะคะ
でもさ、
อันนี้คือครีมชีส อันนี้ครีมชีสนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปทำชีสเค้ก โจ้ เนยนะคะ นี่เป็นเนยเค็มเอาไว้ ทานกับขนมปังที่นี่ถูกนะคะ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเอง
オレンジ、オレ、オレンジ、オレ、オレ。
ค่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะคือใหญ่มากเลย ซอสเซจคืออะไรอ่ะ มอซาเรลล่า
なんかこれ、バナナみ、
面白いねมันใหญ่มากเลยอ่ะ
ソーセージ、大きいソーセージ。
ก็คืออันนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มาตัดเอาอันนี้ไปตัดกลายเป็นอย่างนี้
なんかソーセージみたい。
แม่
だけどだ。
ดูหนังมันไหม
見て、今日、船、ヘバソ、
ตัว อันนี้คือ
ヘバソ。
หมูสไลด์นะคะ หมูสไลด์ไว้ทำนี่หน่อไม้นะคะ ถูกมากเลย จะเอาไปกับน้ำพริกนะคะทุกคน
なんか違うね、これさ。
そう、ちょっと違うね。新しいよね。新しいパッケージ。อันนี้คือน้ำส้มของเคจินะคะ นี่ น้ำมันพืช
ちょうだい
大きいね。もっと大きいね。
あ、それもあんの。
ちっちゃいがいいね。อันนี้สาหร่ายโคมบุนะคะ เอาไว้ไปทำซุปป๊อกกี้ถูกมากนะคะ แพ็คละร้อยเก้าสิบสองเท่านั้นเอง
ミックスナッツもうないじゃん。あ、
ข้างในมีไหมอ่ะ ข้างในก็หมดแล้วทุกคน
あ、
これ
君が行く。
อ่ะจะเอาไอติมいる
いる。入ってきたら食べたい。
あれハートの形だ。見て。
これ？
これ、これだね。
うん、いつも食べてるやつ。
オッケー。
うん。
ここに。อันนี้นะคะ เคจิเขาชอบดื่มเกลือแร่ไข่ไก่นะคะ อันนี้คือไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่ที่นี่จะถูกนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เอ้ยได้ก็คือมามาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปสองแพ็คนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ทำขนมบ่อย ใช้ทีก็แบบจะครึ่งแผงนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปคิดเงินกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางกลับถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากช้อปปิ้งกันเสร็จ ก็จะมาทำอาหารเย็นต่อค่ะ เย็นนี้แม่เคจิจะทำผัดไทยกุ้งสดนะคะ แม่เคจิก็เตรียมเครื่องปรุงเรียบร้อยนะคะ แต่ว่าเหลือน้ำซอสค่ะ เดี๋ยวแม่เคจิเริ่มทำน้ำซอสก่อนนะคะ จะได้มาผัดกันค่ะ เริ่มแรกก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปก่อนนะคะ แต่ว่าแม่เคจิยังไม่ได้เปิดแก๊สนะคะ <laughs> เดี๋ยวใส่ของให้หมดก่อนค่อยเปิดทีเดียวค่ะ ต่อมาก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ แล้วก็ใส่หอมแดงลงไปด้วยค่ะ ตอนนี้น้ำซอสผัดไทยของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มแรกแม่เคจิก็นำกุ้งลงไปผัดก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็จะใส่เส้นที่เราแช่น้ำเรียบร้อยแล้วลงไปผัดค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำซอสผัดไทยที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ผัดต่ออีกนิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงทั้งหมดลงไปได้เลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแม่เคจิก็จะใส่ไข่ไก่ไปสองฟองนะคะ โดยแบ่งพื้นที่กระทะนะคะ เคลียร์พื้นที่กระทะให้ไข่โดยเฉพาะนะคะ แล้วเราก็จะผัดไข่ให้สุกนะคะ แล้วก็พอไข่แห้งแบบนี้แล้วแม่เคจิก็ค่อยคนผัดรวมกันอีกทีค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดไทยง่ายๆของเราในวันนี้ ค่ะสำหรับวันนี้แม่เคจิก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ